สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key of Life กับหนังสือและมุมมองหลากหลายความคิด ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปได้ และเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต สำหรับเรื่องราวที่หยิบยกมาในวันนี้ มีชื่อว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ต้องรู้สิ่งนี้ โดย ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ต้องรู้สิ่งนี้ แนวคิดของ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จตลอดไป คุณเคยสังเกตหรือไม่คะ ว่าในทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมานั้น สิ่งที่คุณคิดอย่างแรกคืออะไร บางคนอาจจะเบื่อกับการไปทำงาน เบื่อกับการลุกจากที่นอน เบื่อกับการต่อสู้ชีวิต เบื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นั่นแหละ มันบ่งบอกถึงนิสัยของตัวคุณเอง นักวิทยาศาสตร์ออกมาเปิดเผยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคิดในแต่ละวันของคุณ มันคือความคิดชุดเดียวกันกับความคิดในเมื่อวานนี้ เพราะความคิดของคุณมันได้บ่มเพาะปลูกฝังมาตั้งแต่ในอดีต จนในตอนนี้มันสามารถทำงานได้เองแบบอัตโนมัติ จนคุณไม่ได้สังเกตเลยว่ามันครอบงำชีวิตของคุณมากมายขนาดไหน นั่นหมายความว่าความคิดของเราเป็นตัวกำหนดตัวของเราเอง คนเราจะมั่งคั่ง ยากจน สมหวัง ผิดหวัง มีโอกาส หรือไร้โอกาส ดังนั้น ถ้าในวันนี้คุณรู้สึกไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะรีเซ็ตสมองของตัวคุณเองเสียใหม่ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจถึงสภาวะในร่างกายและสมองของมนุษย์อย่างถ่องแท้ คุณอาจจะเคยรู้จักหรือได้ยินชื่อของบุคคลคนนี้มาบ้างแล้ว สิ่งที่ดอกเตอร์โจได้ศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับการเข้าถึงกึ๋นของจิตใจมนุษย์นั้น เพื่อปรับแต่งให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจนิสัยของเราก่อน ว่าในตอนที่เราพูด เดิน แปรงฟันในตอนเช้า สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นิสัยคือพฤติกรรม ความคิด และอารมณ์ที่เกิดจากการทำซ้ำๆ จนร่างกายรู้จักการทำสิ่งนั้นมากกว่าจิตใจ เช่น การพูดในแต่ละวันของเรา เราพูดภาษาไทยได้โดยไม่ต้องฝึกฝนหรือเรียนรู้ แต่ถ้าเขาให้เราพูดภาษาอังกฤษ ต่อให้เราได้ฟังก่อนหลายๆรอบแล้วก็ตาม เราก็ยังไม่สามารถที่จะพูดมันออกมาได้ ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนก่อน ดังคีย์ของมันก็คือการทำซ้ำๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่สมองของคุณถูกคิดอยู่บ่อยๆ แล้วคุณใส่อารมณ์เข้าไปด้วย มันจะถูกจัดให้ไปเป็นความทรงจำระยะยาวทันที และความทรงจำระยะยาวนี่แหละ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณในวันนี้ และสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจก็คือจิตใต้สำนึกของเรา มันแยกไม่ออกหรอกว่าสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาคือเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องที่คุณจินตนาการขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นมันจะจัดการกับสิ่งนั้นอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเรื่องนั้นเข้าเป็นเรื่องบวก จิตใต้สำนึกก็จะไปกระตุ้นให้สมองหลั่งสารที่จะทำให้คุณมีความสุข แต่ถ้าเกิดเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องลบ มันก็จะสั่งการให้สมองหลั่งสารแห่งความเครียดออกมา ก็จะทำให้คุณหดหู่เศร้าหมองในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นจงระวังความคิดของคุณให้ดีในแต่ละวัน เพราะถ้าคุณคิดเรื่องลบ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันจะเกิดเป็นนิสัยถาวรของคุณ เพราะนั่นอาจจะทำให้คุณป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้เลย ดอกเตอร์โจ กล่าวไว้ว่าในการทำสมาธิคลื่นความถี่ของสมองของคุณ จะค่อยๆลดลงจากระดับเบต้า ซึ่งเป็นระดับของการตื่นรู้ลงมาสู่ระดับเดลต้า ซึ่งเป็นสภาวะของการนอนหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น การที่คุณลดคลื่นสมองลงมาอยู่ในระดับนี้ มันจะทำให้ร่างกายของคุณนั้นสงบนิ่ง จนคุณแทบไม่ได้รับรู้สิ่งใดๆจากโลกภายนอกเลย ตอนนี้แหละเราจะทำการสั่งจิตใต้สำนึกของเราใหม่ เพื่อเปลี่ยนนิสัยหรืออะไรก็ตามที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นลงไปในนั้น คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนั้นได้ เพราะผลลัพธ์เหล่านั้นมันเกิดจากนิสัยเดิมของคุณ แต่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยของคุณใหม่ เพื่อทำให้นิสัยนั้นเนรมิตผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการขึ้นมาได้ และการจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณได้นั้น สามารถทำได้ด้วยการแก้ไขจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นแหล่งผลิตนิสัยโดยวิธีการนั่งสมาธิ เพื่อทำให้สมองมีการรับรู้ที่แคบลง และเมื่อคุณทำได้แล้ว จากนั้นก็ให้คุณจินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากจะเป็น หรือสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น อย่างเช่น คุณอยากจะเป็นคนขยันกว่านี้ คุณอยากจะเป็นคนพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่านี้ หรือคุณอยากจะลบนิสัยแย่ๆของคุณออกไป ก็ให้คุณจินตนาการว่า คุณได้ไปเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นแล้ว พร้อมกับใส่อารมณ์ในจินตนาการนั้นด้วย เพื่อให้จิตใต้สำนึกบันทึกเป็นความทรงจำระยะยาว เมื่อคุณทำแบบนี้ทุกวัน วันละ สิบห้า นาทีขึ้นไป จิตใต้สำนึกก็จะเริ่มยอมรับ และฝังความคิดนั้นลงไปในจิตสำนึกของเรา ดังนั้น สมองจะสร้างเครือข่ายขึ้นมาใหม่ พอให้คุณตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น คุณจะเจอทางเลือกใหม่มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และจะพาคุณให้ไปในจุดที่คุณต้องการได้ ขอขอบคุณสำหรับหนังสือดีๆ หรือเรื่องราวดีๆ หรือบทความในวันนี้ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้นได้ และนี่คือกุญแจที่สำคัญอีกหนึ่งดอก ที่สำคัญมากของชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Key of Life กุญแจของชีวิต เพราะชีวิตคือการให้ สำหรับวันนี้น้องนัทขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ